โอเค ปี62กับปี64เริ่มแล้วเหรอ เอ้า สวัสดีค่ะ ไหนเอ่ย เข้าดูก่อน มากันแล้ว Happy Valentine's Day นะคะสำหรับลูกค้าชาลีคาทุกท่านเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาลิขิตชีวันนะคะ สาขาใหญ่ตรงนี้ด้านหน้าจอดรถพรีเมียมไว้เต็มเลยนะคะ ให้เลือกกันเนาะ ใครหาของขวัญวาเลนไทน์อยู่จะเลือกเป็นรถสักคันก็ได้นะคะ ชาลีคาตอนนี้มีโปรพิเศษเยอะแยะมากมายเลยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ โอเค ไปวันนี้ไฮไลท์ของเราจะเป็น SUV 2 คันเนาะเป็นตัว MG กับค่าย Honda นะคะ วันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูกัน ว่า SUV แบบไหนจะตอบโจทย์มากกว่ากันเนาะ ก่อนเดินไปแวะมาดูทางนี้กันก่อน นี่นะคะ Mercedes-Benz หรือว่า BM เราก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายแวะเข้ามาดูกันได้เนาะราคา เบาๆนะคะร้านต้นๆเราก็มีจะเป็นตัว A200 ที่เข้ามาใหม่สีขาวตรงนู้นเนาะอยู่ที่ร้านต้นๆนะคะ ราคาเบามากสำหรับ A200 คันนี้ สภาพใหม่กริ๊กทุกคันแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ด้านในตรงนี้ก็จะมีเป็น Civic Honda Civic FE ตัวใหม่ตอนนี้เรามีอยู่2คันนะคะ ที่ร้านเราเนาะมีสีขาวกับสีดำนะคะ สีขาวตัวนั้นคือเลขไมล์แค่ 5,000 โลเท่านั้น ราคา 885,000 บาทนะคะ คุ้มค่ามากๆเลย เทียบป้ายแดงได้เลยทีเดียวเนาะ หรือว่าจะเป็นเจ้า FC นะคะ เราก็มีให้เลือกหลายคันนะ Civic FC ร้านเรามีอยู่ประมาณ 5-6 คันนะคะ แวะเข้ามาดูกันได้เนาะสีแดงเราก็มีนะคะ จอดที่สาขาเทพปัญญา มาถึงไฮไลท์ของเราวันนี้เลย จะเป็นน้องคันนี้ Honda HRV นะคะ ตัวนี้เนาะเป็นตัวท็อป RS นะคะ มาสีขาวสวยๆ แบบนี้เลย ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ กระจังหน้าสวยๆ เท่ๆ ตรงนี้เลย เห็นก็รู้เลยว่า HRV แน่นอนเนาะล้อแม็กเดิมๆ จากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อนดีกว่า ฮะ มีกล้องด้านซ้าย ฝั่งผู้โดยสารนะคะสำหรับ HRV คันนี้เนาะ กล้องหลังก็มีมาให้นะคะ มีกล้องหลังมาให้ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ทั้งหมด 2 จุดเนาะ แล้วก็มีโลโก้ RS ตรงนี้รู้ว่าเป็นตัวท็อปเลยนะคะสำหรับคันนี้ รถปี 2019 นะคะ ลูกค้า คันนี้รถปี 2019 แต่ว่าสภาพยังใหม่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในเบาะฝั่งที่นั่งเป็นปรับไฟฟ้าไหมคะคุณอาม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเป็นแมนนวลเนาะแต่ว่าเบาะฝั่งที่นั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้เนาะ สตาร์ทเครื่องกันดีกว่า
RS คือ แดง
เน้นสีแดงเลยแต่ว่าเป็นสีแดงแบบ
แดงเลือดหมูอะ
ใช่แดงเลือดหมูเนาะเบอร์กันดีไหม <laughs> แดงตุ่นๆนะคะคันนี้เนาะเน้นภายในจะเป็นดำแดงนะคะสวยๆ
แดงตุนตุน ไฟ LED
แบบนี้เลย มีไฟด้านบน มีไฟด้านบนมีเปิดซันรูฟ
LED ให้มันวาร์ปกว่านั้นหน่อยสิ
ให้มันว้าวโอ้ว้าวนี่นะคะ
มันเกลียดอ่ะ
<laughs> ว้าวซ่ามากซันรูฟยาวไปถึงด้านหลังเลย
อุ้ย แบบสั้นๆเลย อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ใช่ไหมอีกอันหนึ่งใช่ปะ
อ่า
นี่ค่ะ ใครกำลังมองหาค่าย Honda และเปิดซันรูฟนะคะแนะนำเป็นตัวนี้เลยตอนนี้เรามีมาแล้วนะคะ1ตัวเนาะแล้วก็มีตัว EL เหมือนกันที่มีซันรูฟนะคะเป็นสีดำอีก1คันเนาะ
ใช่
ที่ร้านเราจะมีอยู่2คันนะคะสำหรับ HRV ที่มีซันรูฟเนาะ ว้าวว้าวซ่ามากนะคะ
แล้วใช่
ใครชอบค่าย Honda ก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับคันนี้เนาะ
แอร์เป็น auto
แอร์ยังไม่ได้เปิด
ถึงว่าหายใจไม่ค่อยออก
ใช่ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะเกียร์ระบบออโต้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าตรงนี้เนาะ มี cruise control มาให้นะคะพวงมาลัย multifunction รับสายโทรเข้าโทรออกอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับคันนี้เนาะ
อืม
Amazing มาก
สวัสดีคนดูทั้งสี่คนด้วยนะ
สวัสดีคนดูทั้ง4คนนะคะเป็นสมาชิกชาลีคาร์ทั้งหมดหรือเปล่าไม่ใช่ก็มีลูกค้าอยู่
ไม่ไง ไม่ลูกค้า
เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 130,000 โลนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ซูมเข้าไปเลยค่ะ
ในคลิปนี้นะครับ
ว้าว ภายในใหม่ๆสะอาดเลยนะคะภายนอกก็ยังดูใหม่เอี่ยมอยู่เลยรถคันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะสำหรับลูกค้าที่ตามหาอยู่เนาะ เป็นตัว RS สีขาวขวัญใจสาวๆเลยทีเดียว ด้านหลังไปดูด้านหลังกันดีกว่า กว้างขวาง5ที่นั่งนะคะ
เอ้ยมันยาวมันลึกเนาะ
เราเปิดไฟด้านหลังก่อน
มันไม่มีไฟด้านหลังหรือเปล่า
มีนั่นไง
อ๋อ
มีไฟด้านหลังด้วยนะคะสำหรับด้านบนเนาะ เบาะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะสำหรับคันนี้ ชอบสีภายในมากดำแดงไม่ได้แดงแบบแดงแปรดนะคะทุกคน
น้ำแดง ไม่ได้แดง
ไม่ได้แดงตะโกน แต่ว่าก็แดงอยู่แดงเลือดหมู
นี่เป็นแดงแบบ แดง แดงแบบเลือดหมูแดงตุ่น
ชอบมากเพราะว่ามีซันรูฟมี
แต่งหน้าส้มหน่อย
ไฟแต่งหน้าส้มไปเลยนะคะไฟหลอกตาแบบนี้ <laughs> ไฟหลอกตาแต่งคิดว่าแต่งหน้าสวยแต่ว่าส้มไปเลยทีเดียวเนาะ
ไปหลอกตา แล้วก็นี่
หน้าจอนะคะเป็นทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยเนาะ
หน้าจอทัชสกรีน
เป็นหน้าจอทัชสกรีนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัว RS เนาะ
เป็นของ ฮอนด้าโดยเฉพาะเลย
เป็นตัว RS ก็ต้องมาด้วยหน้าจอทัชสกรีนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ ระบบทุกอย่างภายในเนี่ย ของ Honda เนาะถ้าเป็นตัวท็อปก็คือจะไฮเทคที่สุดในรุ่น
ถูกต้อง
ไฮเทคที่สุดในรุ่นทุกอย่างจะเป็น touch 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 หมดนะคะ ตรงนี้ก็เป็น touch เลือกปรับโหมด A เนาะ ต่างๆ ตรงนี้นะคะ นี่เป็น touch เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ปุ่มกดแล้วตรงนี้เป็น touch หมดเลยอ๋อแต่ตรงนี้เป็นปุ่มใช่ไหม
ไม่นี่ก็ทัด
อ๋อเป็น touch เหมือนกัน สลายฝ้าต่างๆ ก็เป็น touch ตรงนี้เป็น touch screen ทั้งหมดนะคะยกเว้นตรงนี้เนาะที่เป็นปุ่มนี่นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้ สวยงามมากสำหรับคันนี้ใคร
ออกมาออกมา อ๋อ
ที่ชอบHRV เนี่ย ก็แนะนำเป็นคันนี้ได้เลย แล้วก็เรามีคันสีดำอีกหนึ่งคันที่เข้าใหม่นะคะ ราคา 555,000 บาท คันนี้เป็นตัว RS เนาะราคาอยู่ที่ 635,000 บาท รถปี 2019 นะคะ ใครกำลังมองหาอยู่เนี่ย แวะเข้ามาดูกันได้เนาะสีขาวตอนนี้มีอยู่ 1 คันนะคะ แล้วก็มีสีดำอยู่ 3 คันเนาะสีดำจะมีให้เลือกเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าสีขาว limited สุดๆ มีคันเดียวนะคะ แล้วก็เป็นตัว RS ด้วยเนาะสำหรับตัวนี้
กระจก
ราคาคุ้มค่ามากๆ บอกเลย
กระจกตัด กระจกอันนี้นะเนี่ย
อ๋อ เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดแสงอะใช่ไหม
อ่าตัดใช่ใช่กระจกตัดแสง
เป็นกระจกตัดแสงเวลาที่แบบถ้าข้างหลังไฟสูงใช่ไหมคะ
อ่ามันจะตัดแสง
ถ้าข้างหลังไฟสูงมันก็จะตัดแสงให้เราเนาะเวลาเรามองกระจกหลังอะไรประมาณเนี้ย
ก็ดีเนาะ
สุดๆ ท็อปสุดๆเลยตัวนี้
เอ้ยมันกดดูกล้องข้างๆเลยปะ
กล้องข้างได้ค่ะ
นี่เอาเปิด
กล้องข้างก็มีเหมือนกันเหมือน
อ่า
นี่นะคะ มีกล้องข้างทางฝั่งซ้ายเนาะฝั่งซ้ายมีกล้องข้างให้นะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้น เหมือน Civic เลยเนาะเหมือนตัว Civic เลยนะคะ ตัว EL
มันใกล้ๆโฉมเดียวกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าปีผลิตใกล้ๆกันนะคะ รถปี 2019 เนาะคันนี้เนาะ Civic FC เนี่ยส่วนมากก็จะแบบรถปีแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู อีกคันนึงดีกว่า ที่เป็นคู่แข่งมหาปลัย คู่แข่งมหาปลัยที่เราพามาวันนี้
Mercedes-Benz ยี่ห้อ Mercedes
<laughs> แข่งกับเบนซ์เลยเหรอ
Mercedes-Benz
เราจะเอา Honda ยกไปเทียบเบนซ์ได้เลยไหม ชาลีคาวันนี้นะคะ ที่ลิขิตชีวันมีรถให้เลือกเยอะมาก จะบอกว่าตอนนี้ SUV เติมเยอะมากเนาะเติมของเยอะมากเลยนะคะ ที่ชาลีคา มีให้เลือกทั้งแบบ 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งเราก็มีให้เนาะเดี๋ยวเราไปดู ตัว MG ที่เป็นผู้ท้าชิงวันนี้กันดีกว่า นี่นะคะ ใครอยากเข้ามาดูก็แวะเข้ามาดูกันได้เนาะ เพราะว่า อย่างที่สาขาลิขิตชีวันเนี่ยนะคะ จะเน้นรถปีใหม่ๆนะคะรถปีใหม่ๆส่วนมากจะจอดอยู่ที่สาขานี้เป็นหลักแล้วก็รถพรีเมียมเนาะรถพรีเมียมก็จะจอดแต่สาขาลิขิตชีวันเป็นหลักเหมือนกันนะคะ ส่วนสาขาอีกสาขาที่2ก็จะเป็นเน้นรถกระบะเนาะส่วนมากกระบะจะจอดที่สาขาสันผีเสื้อนะคะแวะเข้าไปดูกันได้เนาะใครสนใจกระบะก็แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาสอบถามได้นะคะมีเซลล์พร้อมให้บริการอยู่แล้วนะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเอ้า Mercedes-Benz คุณชาลีนั่นเอง แล้วก็ปาเจโร่คันนี้นะคะเลขไมล์ 60,000 โลฝากไว้ด้วยเนาะใครที่อยากเป็นเจ้าของนะคะทักแชทสอบถามเข้ามาได้ราคา 845,000 บาทเท่านั้นไม่รวมส่วนลดนะคะคันนี้มีส่วนลดจุกๆให้อยู่แล้วจะบอกเลยว่าคันนี้ สภาพใหม่มากเป็นรถภาคเหนือเรานี่แหละ เนาะภายในใหม่ๆเจ้าของเก่าดูแลอย่างดีเลยนะคะเดิมๆออกจากศูนย์เลย ใช่เจ้าของเอามา turn Mini Cooper ออกไปสำหรับรถคันนี้เนาะเปลี่ยนจากไซส์ใหญ่เป็นเล็กเลย โอเคค่ะเดี๋ยวมาดู MG คันนี้กันดีกว่า ตัวนี้เป็นตัว ZS นะคะคันนี้เนาะรถปี 2564 ก็คือรถปี 2021 นะคะตัวนี้เนาะเป็น 2021 กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลย โฉม MG นะคะใครกำลังมองหา ใครมองหารถใช้งานในครอบครัวจะบอกว่า MG ก็คุ้มมีกล้องหน้าให้นะคะสำหรับ MG คันนี้เนาะมีกล้องหน้าตรงนี้ให้เลยนะคะ สวยมาก ใช่แล้วอุ้ยคันนี้กล้องรอบคันปะเนี่ย
ใช่
คันนี้กล้องรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ360 องศา 500,000 มีทอนนะคะคันนี้ตกใจ คันนี้ HS นะคะ 500,000 มีทอนเนาะสำหรับเจ้าตัว MG คันนี้ใครสนใจแวะเข้ามาดูกันได้แต่เดี๋ยวเราให้ดูดีเทลคร่าวๆกันก่อนเนาะสำหรับน้อง MG คันนี้นะคะ เช็ค อ๋อไม่ใช่ 500,000 คันนี้645ใช่ 500,000 นั่นเป็นอีกคันหนึ่งมีเหมือนกันหรือว่าเอ้ยน่าจะออกZS อะ ใช่ ZS จะ 400,000 กว่าบาทใช่ค่ะมีสีแดงอีกคันหนึ่งเหมือนกันเนาะคันนี้เป็น HS นะคะตัวนี้ก็เป็น ใช่มันเหมือนกันมากโฉมมันเหมือนกันแต่ว่ามันจะต่าง <laughs> ข้างในก็ต่างอยู่ ข้างในก็ต่างอยู่เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าอันนี้คือเป็นตัวท็อปเลยใช่ไหมอามท็อปยัง ท็อปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า เบาะอุ้ยภายในดำแดงเหมือนกันเลยอะ
จะแดงอันนี้จะแดงเข้มกว่าหน่อย
เหมาะจะเป็นคู่แข่งกันสุดๆเลยนะคะกับ HRV เมื่อกี้แต่ว่าให้ดูเบาะก่อน
เออ
ทรงสปอร์ตมาก ก็คือ MG นี่คือทำมาดีเลยเบาะ คือบอกเลยโครงเบาะนี่คือใหญ่อะขนาดใหญ่ ใหญ่เหมือนเบาะเล่นเกมเลย
เออไม่ต่างกันนะไม่ต่างกันเลยนะ
<laughs> ใช่ไหม ใหญ่เหมือนเบาะเล่นเกมเลยอะ
คุณนครินทร์บอกว่าแชร์แล้วครับ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณนครินทร์นะคะว่างๆก็แวะเข้ามาไลฟ์ด้วยกันนะคะ พี่นครินทร์ เดี๋ยวเราสตาร์ทก่อน
อ๋อมันน่าจะต่าง
ว้าวซ่า
น่าจะต่างกันในเรื่องของจอถ้าในความรู้สึกอะ จอ แล้วก็คอนโซลเล็กๆน้อย
เปิดซันรูฟเลย Hello MG
ๆเอาไม่ลองใช้แบบ สั่งการ command เสียง
อันนี้คืออะไร Blind Spot อ๋อ คันนี้มี Blind Spot ด้วยเหรอ
ใช่จ้า
โอ้ ออปชั่นเต็มมากเลยเนาะสำหรับ MG คันนี้มีทั้ง Blind Spot มีทั้งแบบเตือนประตูปิดไม่สนิทหรือว่าอะไรต่างๆเนาะมีให้หมดเลยอะ
อืม อันไหนลองสิ อ๋ออย่าเพิ่งส
เอาทำไมิอ่ะ
ก็กำลังจะใช้ระบบของเขา
อ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวลอง test ระบบ
อ่าลอง
ว่าอะไรอ่ะเราต้องพูดอะไร
เปิดซันรูฟ อ่า
มาแล้วนะคะ
อืม
รองรับฟังก์ชันภาษาไทยได้อย่างดีเลยนะคะ
อ่า
เนาะโอ้โห ไฮเทคมากต้องยกให้ MG เลยคันนี้รถปี 2021 นะคะ สุดๆสปอร์ตเน้นความสปอร์ตหรูหรา
มันมีให้ดูอะไรเยอะมากเลยฮะ
ใช่ใช่
อ๋อนี่เลนคีปอันนี้
อ๋ออันนี้
lane keeper
lane keeper
มีโอ้
การออกนอกเลนนะคะมีให้เนาะมี lane keeper ให้ด้วยตัวนี้ท็อปมาก cruise control อันนี้เป็นเลือกฟังก์ชัน
อ่า
cruise control ใช่ไหม
คือไม่รู้จะติอะไรอ่ะเพราะว่าฟังก์ชันมัน่มีทุกอย่างเลย
ใช ว้าวแล้วถ้าเราสั่งปิดซันรูฟได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้เหมือนกัน
ลองเมื่อกี้เปิดซันรูฟละเดี๋ยวลองสั่งปิดซันรูฟดีกว่า
อ่า
ต้องกดตรงไหน
อ่ากดที่ตุ่มนี้
กด
อ่าแล้วอ่า
ที่ปุ่ม speak
เสียงช้าๆลองพูดนะ
ปิดซันรูฟ
อ่าวันนี้ไม่แกงวันนี้ไม่แกง
<laughs> ปังมาก
อ่า
ปิดให้หมดเลยอ่ะ ปังมากนะคะสำหรับคันนี้เนาะกล้องรอบคันไปเลยทีเดียว
ให้มันจริงๆมันเปิดดูกล้องได้ด้วยนี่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 
เดี๋ยวนะคะ
อ่าเป็น
ใช่เดี๋ยวเราดูกล้อง
3D ด้วยนะนี่
ว้าวอู้ว้าวซ่าสุดๆดูกล้องหน้าได้กล้องหลังได้เลือกดูได้เลยเนาะ
หน้าหลัง
นี่นะคะ คันนี้จะบอกว่า ตอนแรกมี ถ้า HS เนี่ยจะมี2สีเนาะมีแดงกับดำใช่ไหมคะสีดำตอนนี้ติดจองแล้ว1คันนะคะเหลือสีแดงคันนี้1คันเท่านั้นเนาะใครอยากเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้เรา
ใช่ อ๋อนี่ดูลมยางได้คันนี้ดูยางได้
แบบกด อ๋อเช็คยางได้ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่
อ๋อ
จริงๆแต่มันมีบอกนะอ่ะแต่อันนี้มันดูกล้องตรงยาง
นี่ไง
อา
เลนหัน่ คือเซ็นเซอร์ตัวนี้คือหันตามพวงมาลัยด้วยนะคะเวลาแบบว่าเข้าจอดหรืออะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยเราหันพวงมาลัยไปทางไหนเนี่ยเขาจะกะระยะให้เราเลยเราสามารถดูกะระยะได้จากหน้าจอเลยเนาะเวลาเราจะแบบว่า
โค้งหรือจะเข้า
โค้งหรือเข้าจอดอะไรเงี้ยตอนที่เข้าจอดเนี่ยจะช่วยได้มากเลยเนาะสำหรับแบบมือใหม่หัดขับหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ต้อง โอ้ดูได้ทุกทิศทุกมุม
ว้าวโอ้นี่ไงกล้อง360องศาของจริงนะคะท่านผู้ชม
มันมีจานดาวเทียมอยู่ด้านบนเราเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่นะคะเลือกดูได้เลยเนาะ อ้าว อ๋อเราเลือกดูได้มัน360องศาจริงๆอ่ะ
นี่ไงคันข้างๆนี่ก็ MG ได้เป็นไฮบริด
ใช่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 มี MG Hybrid อยู่ด้วยนะคะที่เราเนาะ
ถ้าอยากรู้ว่ามันเช็คลมยางยังไงเนี่ยแหละจำไม่ได้ละว่ามันดูยังไง
มันสามารถเช็คลมยางได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นหาพยายามหาอยู่แต่ว่าหาไม่เจอ
นี่เป็น service ถ้าพูดถึง
เช็คลมยาง
เช็คลมยาง ไม่ใช่ เช็คลมยาง
อ่ะอาจจะไม่เข้าใจฟังก์ชัน เช็คลมยาง
น้องเบลอนิดนึงมองเบลอ
แต่จริงๆอ่ะมันมีบอกนะ
เราจะเอาให้ได้ เช็คลมยาง
ลมยาง
ยางรถยนต์ อ๋อ โอเคเดี๋ยววันหลังเรามาลองกันใหม่ดีกว่าเราจะไม่ย่อท้อ
อ่าฮะ
ต่อสิ่งนี้ แอร์เป็นดูโอนะคะใช่ไหมเป็นระบบดูโอนะแยกปรับได้สองฝั่งเลยนะคะว่าฝั่งไหนจะเอาร้อนฝั่งไหนจะเอาเย็นเนาะสามารถเลือกได้เลย
ใช่แล้ว ถูกต้อง
Apple CarPlay น่าจะมีใช่ไหมคะนี้
นี่ไง
นะนั่นไงต้องมีอยู่แล้วท็อปขนาดนี้ต้องมีอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็มีบลูทูธด้วย มีบลูทูธมี
สำหรับ Apple CarPlay เนาะคันนี้
คาโฟนก็มี
ฟังก์ชันจุกมากชอบมาก
มัน
คือต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่เนาะสำหรับรถ MG
ถูกต้อง
คือเป็นสิ่งที่แบบฟังก์ชัน
มีระบบกันชนด้วยนะ
ใช่ เขามีแบบฟังก์ชันให้เล่นเยอะมากนะคะสำหรับ
อืม
MG เนาะ
ถูกต้อง
มีหลายระบบให้เลือกสรรคือเขาก็แบบ คือเขาก็
ทำมาสู้คู่แข่ง
ใช่ทำมาสู้คู่แข่งเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ใหม่เนาะยังไงเขาก็ใส่ฟังก์ชันมาให้เต็มๆเลยในราคานี้
คือเขา ไม่เป็นแบรนด์ใหม่หรอกเขาเป็นแบรนด์เก่าแก่แล้วแต่ว่าสำหรับในไทยถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่ที่เข้ามาตีตลาดมากกว่า
ใช่ไหม
ถูกต้อง เพราะว่าแบรนด์นี้มันมีตั้งแต่สงครามโลกแล้ว
อ๋อจริงเหรอคะคุณอาร์มสุดยอดจริงๆเลย
MG ถูกต้องถูกต้องครับ แต่ว่ามันไปอยู่ที่ต่างประเทศ
ใช่เพิ่งเข้าปะใช่ไหม
มันเพิ่งเข้ามาในเอเชียใช่มันเพิ่งเข้ามาในเอเชีย
นี่ดูฟังก์ชันตรงนี้ดีกว่าอันนี้ก็คือสำหรับกดดูกล้อง360องศาเนาะสามารถเปิดฝาท้ายได้จากปุ่มนี้เลย
ใช่ครับเปิดชม
นะคะเดี๋ยวเราลองเปิดกัน
อ่า
คือ
ไม่ต้องเดินไปเปิด
เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะตอนนี้
เผื่อแบบคนลงไปอยู่แล้วก็เปิดเลย
แล้วเราปิดตรงนี้ได้เลยไหม เดี๋ยวเราลอง อ๋อ เปิดอย่างอ๋อปิดด้วย เปิดปิดได้เลยนะคะสำหรับจากรถเนาะ
อ๋อ
แล้วก็จากพวงกุญแจนะคะ เปิดปิดได้เลยเป็นระบบไฟฟ้านะคะโอ้ฟังก์ชันดีมากๆเลยสำหรับ MG คันนี้เนาะ มันไฮเทคมาก เปิดกระจกทุกอย่างนะคะ พร้อม มีเขาเรียกอะไรนะ มี blind spot ให้เนาะใช่ไหมคันนี้มี blind spot ให้อยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นหน้าจอ
ใช่เมื่อกี้ขึ้นอยู่
ใช่ อุ๊ย ทุกอย่าง อ๋อ นี่ไง blind spot เขาเตือนตรงนี้ ไม่ใช่ตรงกระจก
อ๋ออันนี้นี่
ใช่ blind spot คือจะเตือน
จะมีเสียงแจ้งเตือนเฮ้ยมีรถข้างๆเว้ยมีรถข้างๆเว้ยอ๋ออ๋อเหรอ
ใช่ใช่ ไม่ใช่ จะมี blind spot ให้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าปกติแบรนด์อื่นจะอยู่ที่กระจกเนาะ
กระจกอ่า
อยู่ตรงกระจก แต่ว่าตรงนี้มีเตือนตรงนี้เลยนะคะ อยู่ภายในรถเนาะ ก็ว่าหาตรงกระจกไม่เจอ
ก็ว่าอยู่ว่าเมื่อกี้ก็มองเอ้ามันไม่เห็นมีเป็นแบบ
ค่ะ
ลางๆให้เห็นหน่อย
แป๊บนะคะ ค่ะพี่ ค่ะ พี่เอาวางไว้ตรงโต๊ะด้านในได้เลยค่ะพี่
นะครับผม
ค่ะ
สำหรับ MG นี่ถือว่า เขาให้ฟังก์ชันแบบไม่กักกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนี่กว่าจะให้นี่ก็คือต้อง
ใช่ อะไรคือเลือกเปลี่ยนภาษาได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบ อ๋อ มีสองภาษา มีไทยกับภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาไทย
ฮะ
อังกฤษ
จีนไม่มีนะคะ เสียดาย แต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษได้
จำ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วมั้งหรือว่าก่อนหน้านี้แหละจำได้ว่าตอนนั้นเซลต้ากับ เซลหญิงเขาไลฟ์กันแล้วพี่เซลหญิงบอกว่า MG อ่ะ ลดหลายภาษาแน่นอนพอเปิดมามีแค่ภาษาไทย
มีสองภาษาใช่ไหม
มีแค่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
ใช่เขามีสองภาษาเองสำหรับ
ฮามาก
MG เพราะว่ามีลูกค้าจีนหลายท่านมาถามเหมือนกันว่า อุ๊ย ลืมปิดซันรูฟค่ะ ตอนนี้เราจะทานปะเนี่ย
ไม่ทันละไม่เป็น
ทานโย
อ๋อ
ยังปิดซันรูฟได้อยู่เนาะ หลังจากปิดเครื่องไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวซ่า
ทำได้ทุกอย่างจริงๆเลยเขาคนนี้
ใช่ คันนี้คุ้มมาก จะบอกเลยคุ้มมากราคา 645,000 บาทเท่านั้นนะคะ ปุ่มปิดอยู่ไหนก่อน <laughs> มองไม่เห็นละ ใช่ใช่ไม่ใช่ โอเค
อ่า
นี่นะคะ สุดๆ ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ย คือเป็นตัวท็อปนะคะ คือน้องท็อปที่สุดแล้วเนาะ ยังไงก็คุ้มนะคะ ซื้อตัวนี้เนาะ ฟังก์ชันให้เลือกเยอะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ เลือกฟังก์ชันที่มันคุ้มค่าไปเลยดีกว่าเนาะ ที่ร้านเราก็มี ที่ร้านเราอ่ะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ลูกค้าทุกคนตรงนี้นะคะ เรียงรายกันไปเลยทีเดียวเนาะ มีทั้งอีโคคาร์นะคะ แล้วก็ไฮบริด ตอนนี้ไฮบริดเราก็เติมแน่นมากๆเลยเนาะสำหรับไฮบริดของเราตอนนี้เติมแบบเติมจุกๆ มีให้เลือก 5-6 คันเลยนะคะ ใครสนใจรถไฮบริดเนี่ยแวะเข้ามากันได้นะคะ ที่ชาลีคาร์เนาะ มาไวไปไวนะคะสำหรับไฮบริดตอนนี้เนาะราคาดีราคาโดนนะคะ เริ่มต้นที่ประมาณถ้าเป็นไฮบริดตอนนี้ที่มีในร้านเนาะก็จะมี CHR นะคะ CHR แล้วก็เป็นตัว MGVS เนาะแล้วก็ Toyota Cross นะคะ Toyota Cross เนาะสำหรับไฮบริดตอนนี้ แล้วก็มีอะไรอีก มีเยอะอ่ะ แต่หลักๆก็จะมีให้เลือกประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น อะไรอะแค่Altis Hybrid ก็เข้ามาใหม่นะคะ มีคันหนึ่ง Altis Hybrid สอบถามเข้ามาได้เครื่อง 1.8 นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวแอดมินให้รายละเอียดนะคะ วันนี้เราก็จะฝากไว้ประมาณเท่านี้ก่อนเอากุญแจติดมาด้วย ฝากไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ ชาลีคาร์เรามี 3 สาขาเนาะสาขาใหญ่สาขาลิขิตชีวันตรงนี้จอดรถใหม่ๆรถพรีเมียมจอดที่สาขานี้เลยนะคะ ส่วนสาขาที่ 2 สาขาสันผีเสื้อนะคะ อยู่ทางไปจากรวมโชคเนาะจะไปทางศาลากลางนะคะ อยู่ตรงข้ามโรงแรม B2 นะคะ ติดกับหมู่บ้านลัดดารมเลยเนาะใครเห็นหมู่บ้านลัดดารมแล้วก็ชะลอหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ติดกันเลยจริงๆเนาะเดี๋ยวจะเลยไปซะก่อนเนาะสาขาที่ 3 ก็คือสาขาเทพปัญญานะคะ ที่ตรงข้ามโรงพยาบาลเทพปัญญาตลาดรถศรีอนันต์แวะไปดูกันได้อยู่ล็อกสุดท้ายติดร้านเจล้างเลยนะคะ ตรงนั้นเนาะแวะเข้าไปดูกันได้ค่ะชาลีคามีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายอยากได้รถแบบไหน อยากได้โปรโมชั่นไหน อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ สอบถามเข้ามากันได้เราพร้อมให้บริการนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เจอกัน 4:44 นาทีนะคะ สวัสดีค่ะ